ครับสวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีทาง YouTube Channel แล้วก็ทาง Facebook นะครับผม วันนี้ก็มาติดฟิล์มกันรอยนะครับ อันนี้ก็คือ ทำกันรอยของ คีย์บอร์ดนะครับผม เป็น Casio ซี ที เค ห้าพันสอง นะครับ นี่ครับก็กำลัง ไล่ อากาศอยู่นะครับ อ่า นี่ครับที่ว่าเราติดกันฝุ่นนะครับผม นี่ครับติดกันฝุ่นนะครับ อ่าก็จะใช้ได้นานนะครับผม ใช้ได้นานทีเดียวนะครับ อ่า เรามีจำหน่ายนะครับ อ่ามีจำหน่ายแผ่นหนึ่งก็ อ่ายาวประมาณร้อยเซนนะครับเม็ดหนึ่งนะครับผมเม็ดหนึ่งแล้วก็ อ่าเป็น เป็นฟิล์มใสนะครับกันรอยนะครับผมเดี๋ยวก็ ไล่ลมด้วยตัวอ่า ไอ้นี่ครับ ก็ไล่ลมด้วย ไดนะครับไดนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็ลอกออกนะครับมันมีสองหน้านะครับเราก็ต้องลอกออก แล้วก็คีย์บอร์ดของท่านมันก็จะดูสวยเงางามนะครับผม กันฝุ่นได้นะครับ กันฝุ่นแล้วก็กันลอกว่าง่ายๆเถอะ เออ แผ่นละ สามร้อยบาทนะครับ ท่านซื้อไปติดเอง ง่ายๆนะครับผม เหมือนติดโทรศัพท์นั่นแหละครับแต่ว่า ถ้าคีย์บอร์ดที่มีปุ่มเยอะก็อาจจะยากหน่อยนะครับ นี่ครับต้องไล่น้ำออกก่อนนะครับ น้ำก็ชโลมพอประมาณนะครับไม่ใช่ว่า <laughs> เอาแบบว่าไม่ได้หายใจทีเดียวกันนั้นก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคอนโซล น้ำซึมเข้าไปนะครับ น้ำพอปริ่มๆนะครับมันจะได้ไล่อากาศได้ง่ายนะครับ ก็เหลือแต่โซนนี้นะฮะ นี่ครับโซนนี้ อันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับเครื่องนี้แต่ว่าเอามาลองใหม่เพราะว่าสั่งมาใหม่ครับ เดี๋ยวไปเอาไอ้ ไดร์เป่าผมมาไล่ลมนะครับเสร็จแล้วเราก็จะลอกออกครับเนี่ยครับลอกออกนะ ลอกออกนะฮะ ลอกออกเนี่ยก็จะสวยงามนะครับผม นี่ฮะ เราจะลอกออกนะฮะ ลอกออกได้นะครับนี่นะ ตอนนี้ติดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับไล่ลมก่อน นะฮะ ก็ ม้วนหนึ่งก็สามร้อยครับ ม้วนหนึ่งก็สามร้อยนะครับเนี่ยครับ ทำให้คีย์บอร์ดท่าน สวยงาม นะครับ สวยงามแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ กันฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่จะเข้าไปตามช่องกันน้ำก็ได้นะครับผม นี่ครับ ทดลองกันดูนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ไล่ลมออกไป นี่ครับไล่น้ำออกไป นะครับสนใจก็กิ้งก้างมาครับศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้าครับผมแผ่นละสามร้อยบาทครับ ยาวร้อยเซนนะครับกว้างสามสิบเซนครับผม ขอบคุณครับ